ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ในเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ในช่วงที่เรากำลัง หลับตาเจริญสมาธิภาวนา ใจของเราจะต้อง ไม่ผูกพันต่อสิ่งใดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ให้ใจของเราใสใส ให้ใจเย็นเย็น แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน หยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างง่ายๆอย่างสบายๆถ้าเราปล่อยวางได้จริงๆนะจ๊ะในช่วงที่เรานั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาเนี่ย ใจไม่ผูกพันต่อสิ่งใดๆมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในเองเลย แค่เราปิดเปลือกตาเบาๆปล่อยวางผ่อนคลาย ใจจะกลับเข้าไปเองเลย นิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้สำคัญนะลูกนะตรงนี้สำคัญ ฝึกให้คล่องให้ชำนาญเลย เพราะว่าเป็นตำแหน่ง ของการไปเกิดมาเกิดของตัวเรานี่แหละ ไปเกิด หรือหมดอายุขัยแล้วใจจะมาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย กรรมนิมิตคตินิมิตอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ แต่มันจะโล่ง เห็นไปเหมือนเราเห็น เหตุการณ์จริงๆ ในวันเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะลูกนะฝึกให้คล่องให้ชำนาญทีเดียวเดี๋ยว ให้ใจนะไม่หยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ จะหลับจะตื่นก็ตรงนี้ เกิดดับหลับตื่น ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ที่เดียว และที่สำคัญคือ เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ตำแหน่งเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อบารมีท่านเต็มเปี่ยมแล้ว ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิต ใจท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ หยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์เหมือนกันหมด เมื่อบรรลุแล้ว ท่านก็สอนพระสาวกก็ให้ทำอย่างนี้เหมือนกัน เราจะเห็นว่าหัวข้อธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย สอนสรุปโดยย่อคือ ไอ้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง และใจก็มันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน หลุดพ้นจาก ความทุกข์ทรมานของชีวิตในสังสารวัฏ จะพ้นจากกิเลสอาสวะได้ก็ตรงนี้แหละ ชีวิตที่ผ่านมาที่ยังพ้นไม่ได้ก็เพราะว่าไม่รู้จักตรงนี้ พยายามมาเนี่ยมันตรึงเอา เห็นยำกิโลของเราเนี่ยไปติด กับคนสัตว์สิ่งของกะโหลกกะลาอะไรต่างๆข้างนอก แล้วก็เอา ความไม่รู้นำมาบดบัง ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ไม่รู้วิธีที่จะ หลุดพ้น จากความทุกข์ทรมานชีวิตในสังสารวัฏได้เนี่ย เขาจะบดบังมากๆทีเดียวไม่ให้ รู้เห็นตรงนี้ ทั้งๆที่เราเกิดดับหลับตื่นก็ตรงนี้เนี่ย แต่พอถึงเวลาจะนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย เขาก็จะบดบัง จะปัดให้ไปติดเรื่องอื่นทั้งหมด เพราะนั้นลูกทุกคนเนี่ยเป็นผู้มีบุญมีบารมีมาก สั่งสมมามาก เพียงพอที่จะมาได้ยินได้ฟังได้ลงมือปฏิบัติและก็ได้เข้าถึงธรรมได้ ดังนั้นก็ต้องทำให้ถูกหลักวิชา เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านหยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ต้องทำตามอย่างท่าน คือหยุดนิ่งอย่างเดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆสบายๆโดยเราเริ่มต้นนึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมาเนี่ย บุญอะไรที่เรานึกได้ง่าย และก็ปลื้มที่สุด ให้นึกถึงบุญนั้นก่อน ที่นึกได้ง่ายจำได้แม่น แล้วก็ปลื้มที่สุด เป็นเบื้องต้น เพื่อที่ใจของเราจะได้ชุ่มชุ่ม มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ มีความปลื้มอยู่ภายใน ใจก็จะได้ใสใส ใจจะได้เกลี้ยงเกลี้ยง ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดในเรื่องราวต่างๆที่มันไม่เกิดประโยชน์ ให้นึกถึงบุญที่นึกได้ง่ายและปลื้มดังกล่าวนี้นะจ๊ะ อย่างสบายสบาย เนี่ยเราใช้เวลาสัก5 นาทีเนี่ย นึกถึงบุญนี้เนี่ย พอใจใสดีแล้วเนี่ย บุญจะรวมตัวเป็นดวงใสๆเหมือนดวงแก้วนะ เหมือนดวงแก้วก็จะสิทธิ์กลมรอบตัว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือน แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ที่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญก็เป็นเพียง ข้ออุปมาให้เราพอนึกได้ แต่ความเป็นจริงนะมันใส เย็นและสว่างกว่านี้เยอะ ใสเกินใส แต่เบื้องต้นที่เราจะนึกได้ ก็ต้องนึก เหมือนสิ่งที่เราเคยเห็นจนคุ้นเคย คือสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน และก็ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆแต่การดูเฉยๆ เดี๋ยวบุญนี้ก็จะไปดึงดูดบุญต่างๆที่เราทำผ่านมาเนี่ย ที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีนะ มารวมกัน ก็ยิ่งใสยิ่งชัดยิ่งสว่าง เพิ่มขึ้น อยู่ที่กลางกาย ให้ใจเรานิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆภาพก็จะค่อยๆชัดขึ้นมาเอง จากเลือนลางๆก็ ค่อยแจ่มขึ้นชัดขึ้น ชัดขึ้นมาเอง จนกระทั่ง เท่ากับเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งกว่านั้นคือเห็นรายละเอียดได้ จะเป็นดวงใสๆมาพร้อมกับความสุขและความบริสุทธิ์ของใจเรา ใจเราจะใสๆให้เรานิ่งเฉยๆนิ่งๆนุ่มๆนานๆอย่างสบายๆ เดี๋ยวดวงนี้จะขยาย ใหญ่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครนึก ไม่ได้นะจ๊ะ ก็ไม่เป็นไร วางใจนิ่งใจเฉย จะเริ่มต้นนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้ จะเป็นองค์พระใสๆหรือ รูปหล่อทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ ก็ได้นะจ๊ะ นึกอย่างสบายๆ แล้วก็ประคองใจให้หยุด นิ่งในบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะ ส่วนผู้ที่ทำอย่างสม่ำเสมอก็ทำอย่างที่ได้ กล่าวไปแล้วนะ แล้วก็วางใจเบาๆ แตะเบาๆ นิ่งๆ นุ่มๆ อย่างสบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ ระวังอย่าไปเพ่ง อย่าไปจ้องนะจ๊ะ อย่าไปเค้นภาพ มีให้ เราเห็นแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เช่นสมมติว่า เรานึกได้แค่ 5% 10% ก็เอาแค่นั้นไปก่อน สำคัญอยู่ที่การประคองใจ สบายสบาย ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ อย่างสบายๆ ปลือตานิดหน่อย อย่าไปบีบเปลือกตานะจ๊ะ ถ้าเราบีบเปลือกตาแปลว่าเรา ไปเพ่งแล้วไปเค้นภาพแล้ว ต้องปรับใหม่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ ต้องสบายทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ให้ใจเย็นๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ เดี๋ยวกายก็จะค่อยๆ นุ่มนวลขึ้น เบาขึ้น ขยายออกไป กลืนไปกับบรรยากาศเลย ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆ ดื่มด่ำความสุขภายใน ที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งใจใส ใจเย็นๆก็ยิ่ง ดิ่งเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อเราเคลื่อนไปกลางอวกาศโล่งๆ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความบริสุทธิ์ ความนุ่มนวล ละมุนละไม มันจะเคลื่อนกันไปเรื่อยๆอย่างง่ายๆสำหรับผู้ที่เห็นดวงเป็นปกติ หรือองค์พระเป็นปกติ การนิ่งนุ่มเข้าไปในกลาง ดวงกลางองค์พระ ไปเรื่อยๆอย่างสบายๆเดี๋ยวดวงธรรมก็จะขยาย องค์พระก็จะขยาย ถ้าเป็นดวงก็จะมีดวงธรรมดวงใหม่เกิดขึ้น ถ้าเป็นองค์พระก็มีองค์ใหม่เกิดขึ้นมา ซ้ำซ้ำซ้ำ ทีละองค์ไปเรื่อยๆเลย หรือทีละดวงไปเรื่อยๆ หน้าที่ของเราคือนิ่งนุ่มเบาสบาย ดูไปเฉยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ เพราะว่าเราเข้าถึงดวงแล้ว องค์พระแล้ว นี่สำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นิ่งอย่างเดียว สบายสบาย ให้ใจใสใส ใจเย็นๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ